อ่าโอเคครับผม สวัสดีครับ อ่า คลิปนี้อยู่กับ Honda Civic นะครับเป็นตัว FC ลูกค้ามาติดตั้งกับตัวกล่อง Raptor นะครับ อ่า รถล้อหล่อครับ อันนี้ลูกค้ากำลังปรับแต่งเสียงหอบอยู่นะ โอเค อ่าเนี่ย กำลังเล่นเสียงหอบอยู่ เดี๋ยวผมขออนุญาตยืมโทรศัพท์แป๊บได้ไหมพี่ ขออนุญาตแป๊บนึงนะครับ โอเคครับผม อ่ามาดูฟังก์ชันภายในตัวแอปกันครับผม ตัวนี้ นี่นะฮะติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้ว นี่ครับผม สวยงามครับ อาจจะมีขาแถมให้ด้วยนะครับ ขาที่กระจก เนี่ย อันนี้ลูกค้าปรับเสียงหอบอยู่นะครับมาเล่นเสียงหอบอยู่ เดี๋ยวขออนุญาตตั้งนี้นะครับ โอเคครับผม เราไปดูฟังก์ชันแรกนะครับ ตัวนี้ อ่า โหมด เอ ไอ นี่ครับ เอ ไอ on อ่า โหมด เอ ไอ นะครับ โหมด เอ ไอ อันนี้กล่องเขายังเป็นตัว H อยู่นะครับ ก็คือหอบยังทำงานอยู่ หอบสามารถทำงานควบคู่กับ อ่า หลายฟังก์ชันนะครับ เราสามารถเปลี่ยนโหมดที่ตัวกล่องได้เลยครับ อ่า ไปฟังก์ชัน เอ ไอ ครับ อ่า อันนี้เขาก็จะเป็น เอ ไอ อ่า เอ ไอ ให้เราให้เราแล้วนะครับ ตัวนี้ พอเรา on ที่โทรศัพท์ไว้แล้ว อันนี้จะเป็นเป็นระบบ เอ ไอ ครับผม อันนี้คือเรื่อง เอ ไอ นะครับ ต่อไปฟังก์ชัน F นะครับ อ่า ความเร็ว อันนี้นะฮะ อันนี้เขายังเป็นตัว A อยู่นะครับ แต่ถ้าเรากด off ใหม่นะครับ หรือว่า on ปึ๊บ อ่าจะเป็น F ให้เรา นี่ฮะ สังเกตนะครับ ผม off อ่า ผมอยู่หน้า A เอ ไอ ใหม่นะครับ สังเกตนะครับ เขาก็จะเป็น A F on ก็จะเป็น F ครับผม แต่ถ้าเราตั้งค่าที่โทรศัพท์เสร็จแล้วนะครับ แล้วก็ สามารถมาใช้ที่ปุ่มโหมดนี้ได้นะครับ อ่าเราจะมี B ลบ B บวก อันนี้จะเป็นฟังก์ชัน F นะครับ ความเร็วอยู่ที่ห้าสิบห้า อ่าเนี่ย อ่ารอบจะฟาดขึ้นไวนะครับ โอเคครับผม อันนี้จะไม่มีไม่มีมาตรฐานนะครับ แล้วแต่ว่าลูกค้าต้องการขับความเร็วระดับไหนก็สามารถตั้งความเหมาะสม กับตัวเราได้ครับ โหมดต่อไปก็จะเป็นโหมดเดินหอบนะครับ ตัวนี้ อาจะมีให้ทั้งหมดสี่เสียง แล้วก็แต่ละเสียงก็จะมี ระดับเสียงเพิ่มความดังได้นะครับ ความเร็ว แล้วแต่เราจะชอบอ ความไวความช้าของเสียงหอบได้นะครับ แล้วก็เวลาเดินหอบนะครับ สามารถตั้งเวลาได้อิสระ ต้องการให้คันเร่งกลับมาเลยเอ่อให้หอบกลับมาเลยก็สามารถตั้งได้นะครับ โอเคครับผม แล้วก็ฟังก์ชันต่อไปจะเป็นโหมดกันลื่นครับผม โหมดนี้ก็กด on แล้วก็ ตั้งค่า ที่เราต้องการได้ครับ โหมด Eco โหมดประหยัดน้ำมัน โหมดนี้ก็ on แล้วก็ สามารถ ตั้งความประหยัด ได้ครับผม นี่นะฮะ กล่องเขาจะเป็นตัว E กด off ไว้ โหมดต่อไปก็จะเป็นโหมดปิดควันนะครับผม สายดีเซลสามารถใช้งานนี้อ่าโหมดนี้ใช้ได้นะครับ ส่วนเบนซินก็จะ off ไว้นะครับ ไม่ได้ใช้งาน โหมดต่อไปก็จะเป็นโหมดล็อกรถนะครับ มากด on เขาก็จะทำงานนะครับ จะเป็น L L หมุนเขาใช้งานไม่ได้ครับ อ่าจะมีเพิ่มพิเศษขึ้นมาคือสามารถล็อก รอบหรือว่าล็อก อ่าใครต้องการ จะยืมรถเราอ่ายืมรถเราหรือว่า เอ่อเอาไปใช้งานเพื่อไม่อยากให้เขาขับรอบเกินกว่าที่เราตั้งนะครับ ก็สามารถตั้งได้ โหมดต่อไปก็จะเป็นโหมด ล็อกรอบเครื่องยนต์นะครับ ตัวนี้สำหรับติดเครื่องเสียงนะครับ ก็ on เนี่ย แล้วก็ กด บวกได้เลยครับ รอบเครื่องเขาก็จะค่อยๆขึ้นนะครับ สังเกตนะครับอ่าสังเกต นี่ครับ รถติดเครื่องเสียงครับ ใช้งานได้ดีครับผม อ่า ออฟครับผม เขาก็จะยกเลิกนะครับ โอเคครับ เราก็จะมีฟังก์ชันเพิ่มเติมนะครับโหมด remap โหมดนี้นะครับ อ่า จะมีทั้งหมดสาม preset นะครับ preset หนึ่ง preset สอง preset สาม สำหรับรถที่ remap มานะครับ อ่า ตัวนี้ไม่ได้เพิ่มแรงม้านะครับ เอาไว้ อ่า คุม รถที่ remap มาครับผม สามารถจะตั้งแบบขับเดิมๆก็ได้ ต้องการขับแบบ รถเดิม ตาม step ได้เลยครับ preset หนึ่ง preset สอง preset สาม ตั้งค่าที่เราต้องการได้เลยครับ โหมดนี้อาจจะไม่ได้เพิ่มแรงม้านะครับ ไม่ได้เพิ่มแรงบิด เอาไว้คุมรถที่ remap มานะครับผม การใช้งานเราก็ต้องใช้งาน ในตัวแอปนี้เท่านั้นนะครับ คือในตัวกล่องจะไม่มีโหมด ฟังก์ชัน remap นะครับ โอเคครับผม มันกลับมาที่หน้าความเร็วต่อ ก็ทั้งหมดมีทั้งหมดแปดฟังก์ชันนะครับแปดฟังก์ชัน ราคา หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบ บาท สินค้ามีปลายทางนะครับ สามารถจะส่งได้ โอเคครับผม ติดตั้งกับ Civic FC ครับผม ขอบคุณครับ